สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมีเรื่องอยากจะมาพูดนะครับ พอดีว่าคิดจะทำวิดีโอนี้มานานแล้วแต่ลืม วันนี้นั่งเล่นดนตรีแล้วก็นึกขึ้นได้พอดีก็เลยอยากจะมา อัดวิดีโอนี้นะครับพูดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ตามชื่อวิดีโอเลยนะครับชื่อวิดีโอเนี้ยผมตั้งชื่อวิดีโอว่าการทำ YouTube คือการลงทุนนะฮะ จริงๆไม่ใช่แค่ YouTube นะฮะแต่ผมจะพูดรวมๆเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียอะไรก็ตามนะครับมันคือการลงทุนหมดเลยทุกช่องทางนะแต่ผมเนี่ยคือทำ YouTube นะฮะผมก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับการทำ YouTube แต่ว่าเอาไปใช้ได้กับการทำ โซเชียลมีเดียอะไรก็ตามนะครับผม ก็มาพูดกันนะครับ คือจริงๆผมเนี่ย ทำช่องนี้มาประมาณ8ปีแล้วนะครับ ก็ ผ่านวันเวลามานานนะครับจริงๆก่อนหน้าเนี่ยคือผมทำหลายช่องมาก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนจะมาเป็นช่อง PatiphanPhengpao เนี่ย ก็คือมีช่องเล่นเกมตอนเด็กๆคือติดเกมก็ทำเกี่ยวกับเกมนะครับ stream เกมอะไรเงี้ย ก็ถ้าพูดถึงระยะเวลาในการทำ YouTube มาผมก็น่าจะเกิน10ปีแล้วถ้าไม่ได้ไม่รวมช่องนี้นะ ไม่ใช่สิถ้ารวมทุกช่องเข้าด้วยกันนะครับก็นั่นแหละแต่ก็นะครับผมทุกวันเนี้ยทำช่องนี้นะครับมา8ปีแล้วนะครับ ผมก็เลย ตกผลึก เรื่องที่เนี่ยอยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังก็คือ การทำ YouTube หรือทำโซเชียลมีเดียอะไรก็ตามมันคือการลงทุน มันคือการลงทุนยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง จริงๆเนี่ยถ้าทุกคนมองดีๆนะ ผมเห็นหลายคนนะที่อยากจะเข้ามาทำคอนเทนต์ก็คืออยากมาเป็น content creator แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อยากได้ผลลัพธ์เร็วเนี่ยคือปัญหาที่ผมก็เคยเป็นเหมือนกันแล้วก็ผมมักจะเห็นหลายๆคนเป็นกันเยอะมากนะครับ คือแน่นอนแหละคนเรามาทำอะไรก็อยากได้ผลลัพธ์ แต่เราต้องเข้าใจว่าผลลัพธ์เนี่ย มันไม่มีอะไรได้มารวดเร็วนะครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลามันต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อยแลกด้วยการแบบใช้พลังกายพลังใจนะครับ ผมเนี่ยแหละที่ผมพูดมาว่าผมทำช่องนี้มา8ปี ผมได้มีคนติดตามแสนกว่าซับใช่ไหม ซึ่งถ้าเป็นช่องคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นล้านก็ได้ทำมาจะ10ปีแล้วถูกไหมนะครับ หลายคนอาจจะแบบ สงสัยนะว่าเฮ้ยพี่ไม่ท้อเหรอพี่ไม่แบบว่า เนี่ยเห็นคนอื่นเขาทำมาปี2ปี3ปีเขาแบบได้เป็นล้านซับ พี่ก็จะบอกว่าพี่ไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะครับเพราะว่าเรายอมรับตั้งแต่แรกแล้วว่าการทำคอนเทนต์ให้ความรู้เนี่ย แน่นอนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือ1คนดูน้อยนะครับ จะบอกว่าทำยากไหมจริงๆทุกช่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องความบันเทิงช่องเกมมันก็ทำยากหมดแหละนะครับเพราะว่า มันทำยากนะครับ คือจะไม่บอกว่าช่องให้ความรู้ทำยากกว่าช่องอื่น แต่ถ้าพูดถึงอะแบบผู้ชมหรืออะไรมันก็เหมือนจะดูยากกว่า เพราะว่า ก็นั่นแหละมันเป็นความรู้ไงนะครับ คนส่วนมากเขาก็จะ เน้นความบันเทิงแต่อันนั้นไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อ่ะแต่ทีนี้กลับมาก็คือ การทำ YouTube เนี่ย มันเป็นการลงทุนที่ สำหรับตัวพี่เองนะ พี่มองว่ามัน คุ้มค่านะครับ คือถ้าเราเป็นคนที่มองอะไรไกลๆอ่ะ แบบ ระยะยาวอย่างเงี้ยไม่ได้แบบ chasing money แบบchasing fast result ก็คือแบบตามหา อยากได้ผลลัพธ์รวดเร็วอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันคุ้มอยู่แล้วนะครับ แต่นั่นแหละหลายคนที่มาทำก็จะมีความคิด แบบนั้นซะเยอะเลย ซึ่งพี่ก็เคยเป็นเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยพอเราทำมาเรื่อยๆเนี่ย จะบอกว่ามันสอน ไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันสอนเราเอง มันสอนอะไรนะครับ มันสอนให้เราอดทนนะฮะ มันสอนให้เรารู้จักรอคอย โดยที่พี่จะบอกว่าไอ ทักษะตรงเนี้ยเป็นพื้นฐานของมนุษย์เลยที่ควรฝึกฝน เพราะว่า คืออย่างยกตัวอย่างตัวเองดีกว่าพี่เองเคยเป็นคนที่แบบ พอไปทำอะไรแล้วเนี่ย มันไม่ได้ผลลัพธ์รวดเร็ว เราก็จะรู้สึกท้อ ความท้อเนี่ยจะบอกว่ามันเกิดมาจากการที่เราไปคาดหวัง อะไรรวดเร็วนั่นแหละนะครับ พอทีเนี้ยคือโดยธรรมชาติของคนเนี่ย เราไปคาดหวังอะไรใช่ไหมทีเนี้ยพอมันไม่ได้อย่างที่เราหวัง เราก็จะหน่อยใช่ไหมเราก็จะรู้สึกไม่ดีรู้สึกท้ออะไรเงี้ย แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจมันอะเราก็จะไม่เป็นนะครับ ทีเนี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าคือไม่ว่าทุกคนจะ ทำคอนเทนต์ในช่องทางไหนก็ตามนะครับ อยากให้มองมันเป็นการแบบการลงทุน เนี่ยอย่างตัวพี่เองตัวผมเองเนี่ย คือทำช่องนี้มา 8 ปี แรก ๆ ก็ไม่ได้มีใครรู้จัก แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบทำวิดีโอ เราก็ลองดูซิว่าถ้าเราทำไปนานๆเนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับชีวิตเรา ซึ่งมันก็ส่งผลจริง ๆนะครับ อาจจะช้ากว่าคนอื่นอันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ บางคนเขาอาจจะได้โอกาสได้อะไรเร็วกว่าเรา ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามคือ เราทำไปเรื่อยๆ มันจะดีขึ้นตามลำดับ ถ้าเรามีความสม่ำเสมอนะ เนี่ยอย่างช่องพี่ช่องนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยทำมา ก็ไม่มีใครรู้จักแน่นอน เราทำอะไรแรกๆเนี่ยมันไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่มี connection ไม่มีโอกาสไม่มีอะไร แต่มาถึงวันเนี้ย คือทุกอย่างที่เคยคิดไว้เมื่อก่อนประมาณแบบ6 7 8 ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็เลย นี่แหละ ก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมา พูดให้ทุกคนได้เข้าใจว่าคือทุกคนเนี่ย จงทำมันไปเรื่อยๆนะใครอยากจะมาทำคอนเทนต์ทำอะไรเงี้ย คือต้องเข้าใจว่า ช่วงแรกเนี่ยจะบอกว่าคำว่าช่วงแรกเนี่ยคือ มันพูดยากมากเลยช่วงแรกบางทีมันอาจจะปีหนึ่ง2ปี3ปี4ปี5ปีไม่รู้เหมือนกันนะครับกว่าเราจะทำแล้วมันค่อยๆดีขึ้นน่ะอันนั้นตอบไม่ได้เหมือนกันคือทำไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่ว่าไงก็ตามคืออยากให้ทุกคนเนี่ย ค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกการลงทุนเนี่ยมันใช้เวลาถูกไหม การลงทุนไม่ว่าทุกคนจะลงทุนในการทำอะไรก็ตามนะครับอย่างเนี่ยใครอยากจะมาเป็น content creator ในยุคนี้มันไม่มีอะไรสายไปนะผมเคยไปเห็นหลายคนอ่ะอยากจะทำคอนเทนต์ทำอะไรอ่ะ ก็ไปคิดว่าเฮ้ยคนทำเยอะแล้วคงไม่มีพื้นที่ให้กับเราหรืออะไรคือ ก็ไปคิดอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยคนทุกคนเนี่ยมีพื้นที่หมดนะครับในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามอันนี้ผมอยากจะฝากไว้เลยสำหรับใครที่มีความคิดลบๆอยู่เพียงแต่คือเราลงมือทำอะไรช่วงแรกมันยากเสมออันเนี้ยมักจะพูดบ่อยอยู่เวลาไลฟ์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับแล้วใครที่อยากทำคอนเทนต์ในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok คือเริ่มทำเลยนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ซึ่งก็อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดนะ สิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือความสม่ำเสมออันเนี้ยผมบอกเลยว่า ทุกคนเนี่ยทำอะไรก็ตามในชีวิตอะ ให้มันบรรลุเป้าหมายให้มันสำเร็จได้หมดเลยถ้าทุกคนมีไอ้ตัวเนี้ย ก็คือความสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ถ้าใครติดตามช่องพี่มา ติดตามช่องผม มานานเนี่ย จะเห็นเลยว่าผมอัพคลิปทุกวันอาจจะมีบ้างแบบอาทิตย์หนึ่งอาจจะอัพแค่6คลิปแต่โดยส่วนมากผมอัพทุกวันเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมชอบหนึ่งคือผมรักที่จะทำตรงเนี้ย แล้วก็นั่นแหละครับผมทำมันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นการลงทุนให้กับชีวิตผมเองซึ่งแน่นอนทุกวันเนี้ยมันดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับอย่างเช่นผมมี โอกาสอะไรเข้ามาหลายอย่างมี connection ทำให้ผมได้ไป เป็น speaker เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยหลายอย่างเลยซึ่งก็มาจาก YouTube นี่แหละอันนี้ก็คือรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ อดทนทำมาจริงๆอ่ะถามว่า เราจะอดทนในการทำได้ยังไงนะครับ แต่ก่อนผมก็รู้สึกว่าไอความอดทนมันเป็นเรื่องอะไรที่มันยากมากเลยนะแต่ทุกวันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเราแค่ทำสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักไปเรื่อยๆอะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครเพราะว่าแต่ละคนชีวิตมันไม่เหมือนกันอยากให้เข้าใจตรงนี้มากๆนะฮะ ผมเลยอยากจะพูดอันนี้พูดเสริมหน่อย ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นธรรมชาติ คือยิ่งเราทำอะไรมากๆเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตามมาเองนะครับแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรรวดเร็ว คือจริงๆนะผมอ่ะมักจะสังเกตเห็นคนหลายเยอะมากๆอ่ะโดยรวมถึงตัวผมเองในสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยอยากได้อะไรรวดเร็วทีเนี้ยอย่างที่บอกไปพอเราไปคาดหวังอย่างนั้นเราไม่ได้อะไรรวดเร็วเราก็ไปหน่อยเราไปท้อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งที่จริงอ่ะมันเป็นไอ้นี่คือบทเรียนนะ เราสังเกตเลยว่าถ้าเราเจออุปสรรคหรืออะไรพวกเนี้ยมันคือบทเรียนแต่ถ้าเราไม่ได้คิดไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยเราก็เจอปัญหาเดิมๆนะครับชีวิตเราสังเกตเลยเราจะเจอแต่ปัญหาเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเพราะเราไม่เข้าใจมันเราไม่พยายามไปเข้าใจไม่ไปทำความเข้าใจมันนะครับผมเองก็เคยมีปัญหาหลายอย่างในชีวิตจนกระทั่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าปัญหามันเกิดที่ตัวเรา มันต้องแก้ที่ตัวเรานะครับอันนี้คือก็อยากพูดฝากไว้เป็น mindset เป็นข้อคิดนะครับแต่ไม่ว่าไงก็ตามครับคือก็อยากนี่แหละมาเล่ามาพูดให้ทุกคนฟังว่า ใครก็ตามทำคอนเทนต์อยากให้มองว่ามันคือการลงทุนแล้วมันเป็นการลงทุนที่ดีเพราะจากประสบการณ์ตัวผมเองเนี่ยคือผมได้อะไรหลายอย่างจาก YouTube หรือจากการทำโซเชียลมีเดียเนี่ย โอ้เยอะมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาติดตามรับชมผมตลอดมานะอันนี้ก็คือเป็นวิดีโอที่อยากจะมาให้กำลังใจนะครับเป็น mindset ดีๆที่อยากจะฝาก ให้กับใครก็ตามที่ผ่านมาเจอวิดีโอนี้นะครับอาจจะเป็นน้องๆหรือพี่ๆหรือใครก็ตามนะสุดท้ายนี้ผมก็อยากให้ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคือมันไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยอะคือผมจะบอกว่าทุกอย่างที่ผมทำมาวันนี้ผมตกผลึกได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราแค่ทำไปเรื่อยๆแล้วมีความสม่ำเสมอมีวินัยกับตัวเอง แล้วทุกอย่างเลยที่เราคิดไว้อะมันจะเกิดขึ้นมาอันนี้ผมอยากจะบอกเลยว่า มันคือเรื่องจริงนะครับก็อยากจะฝากไว้ในวิดีโอตามนี้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้ามีข้อคิด mindset อะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาอัดวิดีโอมา พูดคุยกับทุกคนนะครับก็รอติดตามนะครับหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ